ายยังอะ โอเคถ่ายแล้วใช่ไหมโอเคสวัสดีทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม Apex Legends นะครับวันนี้ผมจะมาเล่น ให้ทุกคนดูกัน ขอบอกเลยว่าเกมนี้ อาจจะเป็นเกมยิงปืน อันแรกที่ช่องนี้เล่นออกมาก็เลย โอเค ผมนั้นจะทำการเปลี่ยนตัวละครแป๊บหนึ่งเปลี่ยนตัวละครตรงไหนวะ ไม่ใช่ตรงนี้ เพิ่งผมก็แอบเล่นมาแล้วนะครับจนได้พวกนี้มา <coughs> ผมจะเล่นไอ้นี่แล้วกันเพราะผมชอบ กดยังโอเค โอเคเรามาเล่นกันเลย เดี๋ยวผมเลือกโหมดเลย ผมไม่เลือกโหมดยังเนี่ย เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเออได้เร็ว
มาสนุกกันเถอะเพื่อน
โอเคได้เลยเพื่อน
หากพระเจ้าประสงค์เราก็จะชนะ
แต่ผมไม่เชื่อเรื่องพระเจ้า ไอ้นี่น่าแยกร่างได้
ฮ่าฮ่าผู้ท้าชิงทั้งหลายคอยระวังฉันให้ดีล่ะ
มันน่ามันน่ากลัวตรงไหนวะ เป็นแค่นักซูโม่ที่ไม่มัน นักซูโม่ปะวะ ทำไมเถอะ เฮ้อซีซั่นหนึ่ง เฮ้อไม่มีการสปอนเซอร์อย่างไร
คือแชมเปี้ยนของคุณ
โอเคแชมเปี้ยน ทีมแชมเปี้ยนโอเค เป็นโรคบ้าอะไรไม่รู้ชอบไอตอนอัดคลิป โอเคกดคูณสองนี่คือปรับมุมกล้อง อ้าวผมเป็นคนโดดเฉย โอเคโดดตรงไหนดีโดดตรงไหน ตรง ไหน นะตรงเมืองแล้วกัน วู้ฮู้ วู้ฮู้ ตึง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  ตึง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  เอ้า เมื่อกี้ผมไปใส่เพลงประกอบไปไปเยอะมีเพลงประกอบให้เฉย โอ๊ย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  โอ๊ย โอ๊ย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 
รอบที่หนึ่งเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
เราอยู่ในวง safe zone แล้ว
อือสไลด์ ขอบอกเลยว่าการสไลด์เกมนี้สมจริงมาก เฮ้ย ปะปะปะเพื่อนน่ะ ขอลองเช็คดูก่อนว่ามันปืนอะไร ปืนแนวอะไรวะ ปืนอะไรวะ เห็นมีอะไร โอ้มันต้องกดค้างนี่เอง ขอโทษ
ฉันไปแล้วนะ
สไปเดอร์แมน
กำลัง reload
เพื่ออะไรกัน
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบ
เฮ้ย ท่านแน่ เขาบอกเลยว่าผมจะไม่ใช้ปืน
กำลังยิงใส่ฉัน
โทษทีบจากจาพนมแล้วก็ต่อยต่อย อือหือก่อแตก โอ้โหโอ้ เฮ้ยสวัสดีเพื่อน
ฉันกำลังถูกยิงสหาย
ไอ้ถีบ ต่อยถีบต่อยเอ้ยยังไม่ถีบเลย ถีบ ต่อย ถีบเอายังไม่โดน
กำลัง
ถีบเอา งั้นเล่นในนี่ก่อนแล้วกันเอาลงคุณโดนเหมือนกันนี่หว่าเฮ้ยเจ้าคือแหละ
ความช่วยเหลือทางนี้
ช่วยด้วย โอ้ยตาแรกที่ลิงก็ตายเลยเหรอ ช่วยด้วย มาลุมจัดอ้าวมันหายไปไหนแล้วอ้าวนั่นมันอยู่นี่มันเพื่อนกันนี่หว่า อ้าว เมื่อกี้ยังบอกว่าเพื่อนอยู่เลย ช่วยไหนนัก อะไรวะ ขอโทษนะครับ
ของฉันพร้อมแล้ว
<coughs> ฆ่ามัน วีระเบิด ระเบิดหรือเปล่าอ๋อแม็กกระสุนปืนนี่หมดแล้ว Help me
การต้องการความช่วยเหลือ ช่วยด้วย
โอ้โอ้มาช่วยฉันก่อนสิ
กำลังชาร์จเกราะ
คอยหลบไว้ ฉันจะช่วยคุณ
โอ้ยอย่าแตะตรงนั้นโอ้ยอย่าแตะตรงนั้นอย่ามาแตะกูใจ มันต้องพูดยังไง มันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวแล้วผมตัวถือวังทีมแล้วไปแล้วเออมาเอาปืนนี้ดีกว่า
ฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่การโจมตีนั่นน็อกศัตรูไปมากกว่าหนึ่ง
กำลัง reload กำลังใช้ตะขอ
เวนโอ้ยแหลกจังบ้าเอ้ย
ultimate ของฉันพร้อมแล้ว ถึงเวลาเริ่มล่ามีพานท้ายตรงนี้ เลเวลสาม
กำลังถูกยิงใส่
รู้แล้วว่าลังถูกยิงไก่จะตายแล้วเนี่ยจะตายแล้ว
วง safe zone กำลังขยับ
กำลังสร้างความเสียหาย
โอ้
เยี่ยมเลย เราอยู่ในวง safe zone แล้ว
เจอศัตรู
ไม่ใช่ไง เห็นว่าอยู่ที่ไหน
มี care package กำลัง
เห็นอยู่ร้านส้มตำไง เออ
ฉันไปแล้วนะ
หุ่นใหญ่ไปก่อน
กำลัง reload
หัวจับแหวนหัวจับ
ใช้ตะขอ
ยังไง ultimate skill มาแล้ว
กำลังยิงต่อสู้อยู่
เออรู้แล้ว
ติดตั้ง zipline แล้ว
เอา อยู่หน้าพร้อมตาพร้อมตาเลยฮุบสไลด์ลงมา เจ้ามันอยู่ไหนแล้ว ตัวจริงมันอยู่ไหนนี่ไงตัวจริง มันไม่ใช่ตัวจริงนะวะมันคือตัวมันคือเพื่อนมัน เฮ้ยเงี้ยโอ้โห
ใส่ชีสกำลังโจมตี
ถึง นี่ นี่ตอนที่ผมแอบเล่นมาผมไปฝึกวิชายุทธทางด้านหมัดมา แม่ไม้มวยจีน ไม่ใช่แม่ไม้มวยไทยนะ โอ้โห แหวนว่าเจอปุ๊บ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 โอ้ยเวียนหัว อยู่ไหน เอ้า เมื่อกี้แอคทั้งนาน ไม่ได้ฆ่าใครเลย ฆ่าไปแค่หนึ่งคนเองด้วยซ้ำ เฮ้ยหลังไมค์ผมไปเล่นตั้ง เอ็ม วี พี ตั้งหลายตานะ
เจอศัตรู
ผมชนะแค่หมัด นะ ทำไม ผม เล่นในจอถึงตาย หา บอกหน่อยไอ้ โง่
หายหวังว่าลูกของฉันจะเห็นนะ
ฮะมันมีลูกด้วยเหรอ
พบเป้าหมาย
เอ้ยสวัสดีเพื่อน เฮ้ย ออกไปก่อน
ใช้ตะขอเกี่ยว มีพาวเทาตรงนี้เลเวลสาม ใช้ตะขอเกี่ยวอยู่
ใช้กำลังนักสู้ได้สองสามราย มีศัตรูอยู่ตรงนี้ หาได้ดี
รังแกคนที่อ่อนแอกว่าคนลูกผู้ชายเลย
กำลังชาร์จเกราะ
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
เปิดโดมชิวแล้ว
กี่นาที
มีแบตเตอรี่กรอบตรงนี้
แค่เราอยู่ตรงนี้ก็ได้แล้วเลย เดี๋ยวประตูนางโง่มันก็มาหาเราเอง
กำลัง reload
ผมรู้ไอ้ตรงนี้มันยิงได้แล้วนะ ไอ้ถีบถีบ ก็ถีบลำเพื่อทั้งนี้มันก็แตกให้อยู่แล้วไอ้เสือเอ้ย
ฉันมีแม็กเพิ่มความจุกระสุนสไนเปอร์ตรงนี้
มันนี่ได้ไหมโอเค
ชิวแล้ว
เยอะสไปเดอร์แมน
รอบๆฉันไปแล้วนะ กำลัง reload
เพื่อนฝูงชีวิตตอนนี้ว่างเปล่า มันฟลอรี่ไลฟ์ โอเคเราสำรวจแมปกันดีกว่าถ้าเราไม่มีอะไรทำ
กำลังใช้ตะขอเกี่ยว กำลังใช้ตะขอเกี่ยว กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบ ฉันไปแล้วนะ กำลังใช้ตะขอเกี่ยว
โอเคตรงนี้กำลังดีเลย
เตรียมตัวให้พร้อมล่ะถึงเวลาใช้ zipline แล้ว
วูฟฟู ฟอลลิง เฮ้ย จบ อือโอ้ยเหล็ก อือหือ ทำไมตรงนี้เหมือนกับที่แช่แข็งสัตว์ประหลาด เลยวะ ผู้คนเคยดูป่ะ
ใช้ตะขอเกี่ยวอยู่
เหมือนที่ขังเออไอ้นี่เลยคิงกิโดล่า
กำลังใช้ตะขอเกี่ยว
เคบดาเออ เออเออ รุ่นนี้ผมเล่นตัวนายพรานดีกว่าหรือมันไม่ใช่ชื่อน่ะหรือมันไม่ใช่นายพรานวะ ช่างมันเถอะ นายพรานสามารถดมกลิ่นได้แต่นี่มันไม่ทำอะไรได้เลย แค่โหนใหญ่ไปมาแค่นั้นเอง หวน หวน หัวจบหว
คุณดูแผนที่หรือเปล่าเราอยู่กระจายห่างกันเกินไป
น เออ โหนได้ไปก่อนได้ไหม
ฉันไปแล้วนะ
อือหือปากบอกว่าไปแต่ตัวเองไม่ไปเลย เวทเวท วัดจบ
ใช้ตะขอเกี่ยวอยู่
ขอเกี่ยวอยู่กลัวแล้ว สิรัว ลวง
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
โอ้โทษที่เล่นมั่ว ชาติพี่ ฮู้
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
ใช้ตะขอเกี่ยวอยู่
ฮู้ เฮ้ย เฮ้ยต่อยแม่ง จะไปไหน
ของฉันพร้อมแล้ว
มันอยู่ไหนวะ โอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่นักวิ่งนี่วะ ผมจำได้เสียงมันแหลมมาก
มีกระเป๋าตรงนี้เลเวลสาม
รอบที่สองเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง
ผมงงว่ะ
safe zone
ผมเล่นหลังไมค์ผมเกือบได้ เอ็ม วี พี ทุก
ไปแล้วนะ
ผมได้ เอ็ม วี พี เกือบทุกตาแต่เวลาผมเล่นในไมค์เนี่ยคือ ฆ่าไปได้แค่สองตัวเองอะ
ฉันกำลังทำให้
หรือว่าผมกากหรือว่าพวกนี้เก่ง ทุกคนคอยคอมเมนต์มาดิ เออผมใส่มานานแล้ว ต้องมีเพื่อนร่วมทีมเฮ้ย ใครก็ได้มาตรงนี้หน่อยดิเฮ้ย กินอะไรอ่ะ น่ากลัว ไปแล้ว Here we go
เฮ้ยเราอยู่กระจายกันเกินไปดูแผนที่สิ
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน เปิดโดมชิวแล้ว
เดี๋ยวผมไม่รับถือเรื่องเทพนะ ผมไม่รู้ด้วยว่าเทพมีจริงหรือเปล่า
Zipline แล้ว
ไปกันไหม มาสิ เดี๋ยวพรุ่งนี้แบตบอทหรือเปล่า เฮ้ยเจ๊จ๊บปั๊บปั๊บปั๊บจ้า วันทูทีฮูจุบจ้า เจ๊ ที่งอกกว่าเกมไม่ไป เถอะแล้วก็สงสัย ว่ามันไปได้ไหมทำไมไม่ไป เฮ้ย ทีหลังก็บอกกันก่อนเฟ่
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
เฮ้ย อ๋อผมลืมบอกเลยเกมนี้เพิ่งมาได้ไม่นานครับ
กำลังใช้ตะขอเกี่ยว
สองสามวันนี้เองอะ เย้ยเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโทษนะ เอ้ย ไอ้นี่มันหุ่นยนต์หรือจ่าพนมกันแน่เนี่ย เมื่อไหร่เกมจะจบวะเฮ้ยเกมเป็นคนยิงปืนวะ ปีนไปดีกว่าสไปเดอร์แมน
ห่างกันเกินไป
เรามีโอกาสได้เปรียบ เราอยู่ในวง safe zone แล้ว ศัตรูถูกน็อกแล้ว กำลังถูกยิงใส่
มี care package กำลังส่งมา
ใช้ตะขอเกี่ยวอยู่
เออ
ฉันไปแล้วนะ
เฮ้ย ใครยิงวะ ฮันแน่ชอบเล่นเครื่องเราอะ ชอบเล่นนะ
พร้อมแล้ว
ยิงไม่ได้วะ ถ้ายิงไม่ได้ก็เข้ามา
เพื่อนกำลังมา
มานี่โอ้โหนัด เมื่อกี้ เฮ้ย เออตาย เครื่องล้วนแล้วตอนนั้นไอ้ ไอ้เนี่ย โอ้โหเมื่อกี้อะไรนะนะ มันเยอะเกิน
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
Help me please
กำลังสู้กับศัตรู
รอบที่สาม
กำจัดศัตรูได้คือ
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
วิ่ง วิ่งวิ่งหนีเอาตัวรอด
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
ไปทางนั้นไปทางนั้นเร็ว
เตรียมตัวให้พร้อมล่ะถึงเวลาใช้ zipline แล้ว
ชุดลายคืออะไรวะ หรือว่าเป็นที่เรียกสลิงนี่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โคตรเหล็กเลยว่ะเฮ้ยเจอสไปเดอร์แมน
ฉันกำลังใช้ตะขอหาย
เพื่อนช่วยฉันด้วยเอ็มรังแกฉัน
พบเป้าหมาย
One two three อ่ะ
ใช้ตะขอเกี่ยวอยู่
One two three ยาเออ เฮ้ยโฟเด
กำลังใช้ตะขอเกี่ยว
ประทานพลังการมองเห็น
กำลัง reload
ตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ยเพื่อน ผมอัดอยู่หรือเปล่าเนี่ย หรือผมลืมอัด หรือเปล่าผมอัดอยู่หรือเปล่า เออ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 เกมเป็นอะไรเกมเป็นอะไร
ที่วง safe zone จะลงเรายังมีเวลาอยู่
จะ อย่าอย่าอย่าค้างแบบนี้พี่พี่ไม่เข้าใจ อย่าค้างไม่ไม่
เอาละทุกคน skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
ฉันไปแล้วนะ
วู้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้ โอ้ยโอ้ยคนดูงงแล้วเนี่ย เฮ้ย
เหลือสามสิบวินาทีวง safe zone อยู่
ผมอัดหรือเปล่า ถ้ายังถ้าไม่อัดนี่ฮาเลยนะ
กำลังใช้ตะขอ
ฮาแบบไม่ตลกด้วย ฮากริบอะฮากริบอะ
กำลังใช้ตะขอเกี่ยว
เกี่ยวไปพี่นั่น ก็เกี่ยวเป็นนี่หวะ ขอเพื่อ
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
เออรู้แล้ว
คำเตือน
รู้แล้วจ้า
วง safe zone กำลังขยับ
โชคดีจังเราอยู่ในวง safe zone แล้ว
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
ไปพักน้ำบ้านนี่ดีกว่า
ฉันไปแล้วนะ
มี care package กำลังส่งมา
เกลียดว่ะ นอนงี้ดีกว่า เฮ้ยปิดประตู
มีเครื่องสร้างไอเทม
เฮ้ยกินน้ำดีกว่า
กำลังสแกนพื้นที่
โทษทีนะ อุ้ยโทษ
ฉันไปแล้วนะ
เจอไปดาวอังคารเลยพี่น้อง
รอบที่สี่เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
อุ้ย
ติดตั้ง zipline แล้ว
ไปเลย Here we go วู้ฟูเออ นี่ผมจะเออทำไมถ้าตัวละครหุ่นยนต์แล้วมันไม่เจ็บ
ใช้ตะขอเกี่ยวอยู่
อืมบายเออ มีอะไรไหมเนี่ย อู้หมวกทอง อู้ของทองกับของแดงนี่ดีนะครับทุกคน กอด กันจะพูดเลย โอ้ยแหลกอีกอู้โอ้ยโอ้ยโอ้
ฉันกำลังถูกยิงสหายถูกปิดการทำงานต้องการความช่วยเหลือ
ย เปิดเกาะหน่อยโอ้ยโอ้ย โอ้ยประคำหน่อยเอ้ยไปช่วยหน่อย โอ้ยหลบหลังตู้คอนเทนเนอร์หลบอยู่ซอกนี้มันจะอ้อมหาผมช่วยด้วย ไม่ มันจะจับผมไปทำเฟซเลย
เหลือเวลาสามสิบวินาทีมีศัตรูอยู่ตรงนี้
อ้า
กำลังได้รับความเสียหายอยู่สหาย
เฮ้ย โอเค งั้นก็ขอจบลงไว้ที่นี้ กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ ห้ามกดปุ่ม dislike ถ้างั้นผมจะเอาตัวละครนี้ไปดึงสลิงใส่หนังหน้าคุณและทำให้หนังหน้าคุณนั้นหลุดออกจากเบ้าหน้าตัวเอง โอเค บ๊ายบาย